สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ GOTJISIRI CH Channel ครับนำท่านผู้ชมทุกท่านชมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกของอังกฤษ ในเวอร์ชัน FIFA 20 นะครับ เกมคู่นี้ครับเป็นศึกเมอร์ซีย์ไซด์ดาร์บี้แมตช์นะครับเอเวอร์ตันครับเปิดรังกูดิสันพาร์คต้อนรับการมาเยือนของลิเวอร์พูลครับวันนี้ในส่วนการบรรยายท่านผู้ชมอยู่กับผมแอดมิน GOTJI นะครับทำหน้าที่เป็นผู้บรรยายนะครับ
Number 3, Leighton Baines.
ในช่วงสถานการณ์ที่ โรค เชื้อไวรัสโควิด -19 นี่ระบาดอยู่นี่ก็ทำให้ ในลีกอังกฤษนี่ทุกลีกนี่เลื่อนการแข่งขันออกไปถึง 30 เมษายน เป็นอย่างน้อยนะครับ ต้องบอกว่าช่วงนี้นี่แฟนบอลนี่เหงาเลยนะครับ ก็มารับชมเกม ฟุตบอลในเวอร์ชัน FIFA 20 กันก่อนนะครับ คู่นี้นี่ถูกเลื่อนมาตั้งแต่ 2 สัปดาห์ที่แล้วนะครับ ตารางคะแนนของทั้งคู่นี่ลิเวอร์พูลก็ยังเป็นจ่าฝูงนะครับ 82 คะแนนที่เขาเก็บได้ส่วนเอเวอร์ตันอันดับ 12 37 คะแนนนะครับลิเวอร์พูลต้องการอีก 6 แต้มเท่านั้นพวกเขาก็จะการันตีแชมป์นะครับ line up 11ตัวจริงครับประตูเป็นพิกฟอร์ดนะครับ แผงหลังเดวิดซิเวเยนิมินาเมสันโฮเกต เลตันเบสแดการนะครับเป็นทางด้านทิววอลคอต ทอมเดวิสอันเดโกเมสกิฟฟี่ซิกุสันและหน้าปาเป็นริชาร์ดิสันคู่กับโดมินิกฮาวเวิร์ดเลวินนะครับนี่เป็นฝั่งเอเวอร์ตันนะครับส่วนลิเวอร์พูลครับประตูเป็นอลิสันเบเกอร์ครับแผงหลังเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนฟโจโกเมสเฟอร์จิฟันไดแอนโดโรเบอร์สันครับแดนกลางจอร์แดนเฮนเดอร์สันครับ ฟาบินโยจินนี่ไวนาดุมและ3ประสานแดนหน้าโมฮัมเหม็ดซาร่าเรเบโตฟิมิโนและซาดิโอมาเน่นะครับ ครับเกมเริ่มครับในช่วงเวลาที่ ไม่มีบอลในลีกอังกฤษหรือลีกอื่นๆในยุโรปแข่งขันนะครับ มารับชม FIFA 20 กันไปก่อนนะครับ พอน่าจะแก้เหงาหลายๆท่านได้บ้างนะครับ ครับบอลที่ซาร่า ไปเองไม่ผ่านโฮเกตนะครับดักได้ คาเววินให้มาก็ติดโกเมสนะครับ โกเมสให้ฟาบินโยยาวไปแล้วครับติดโกเมส อันเดโกเมสกับโจโกเมสนะครับ สะกด ไม่เหมือนกันนะครับฟิมิโน่โดนลิมินาบังแล้วก็เป็นบอลของโฮเกตเบนส์ เดวิส คาวาเรวินครับสายเบนส์ ซิกุสัน ย้อนมาเลตันเบนส์ เดวิสคาวาเรวิน แล้วไหลมาดิชาร์สันย้อนซ้ายซิกุสันโดนดักโดยทรินาริซาโนแล้ว ผู้ตัดสินเป่าฟาวก่อนนะครับ เป็นนอกเขตนะครับโรฟรีคิกของเอเวอร์ตันนะครับ ฤดูกาลนี้นี่เจอกันมาแล้ว2ครั้งนะครับ ปรากฏว่าลิเวอร์พูลชนะได้ทั้ง2ครั้งเลยนะครับ แถม2ครั้งนี่เป็นที่แอนฟิลด์ซะด้วยครับ ในลีก1ครั้งแล้วก็ FA คัพ1ครั้งในลีกนี่ชนะ 5-2 นะครับ FA คัพนี่เฉือนไป 1-0 นะครับ ส่วนฤดูกาลที่แล้วนี่ที่กูดิสันพาร์คเสมอกัน 0-0 นะครับ ซิกุสันเปิดมา <laughs> แล้วบอลออกข้างครับเป็นลูกทุ่มของเอเวอร์ตันครับ โกเมสทุ่มมาครับ เยเรมินาย้อนมาที่ซิดิเบ้ เยเรมินา ทางขวาอันเดโกเมส โกเมส จ่ายย้อนมาครับซิดิเบ้ แล้ว เป็นมาเน่ดักได้ครับ ซาร่าให้มาเน่ฟิมิโน่กลับมาที่เซเดลมาเน่นะครับ มาเน่พยายามจะไปยังเปิดมาติดเยเรมินา โกเมสมงย้อนมาที่ซิดิเบ้ครับเอเวอร์ตันจะได้สวนบ้างครับเดวิสที่ว่างทางขวาเป็น ทิววอลคอตนะครับ วอลคอต ไม่ผ่านฟานไดครับ บอลโดนวอลคอตออกด้วยครับกลายเป็นลูกทุ่มของลิเวอร์พูลครับฟานไดทุ่มมาครับมาเน่ข้างในมาไวไนดุม ย้อนไปที่โกเมสอลิสเตอร์อาร์โนเฮนเดอร์สัน ที่ว่างซาร่าไม่ล้ำด้วยไม่ล้ำครับซาร่าโยกเข้าในแล้วซาร่ามองแล้วจ่ายมาที่เฮนเดอร์สันติดโก ติดโฮเกนนะครับ แล้วซาร่าอีกทีหนึ่งก็ ไม่ได้อะไรครับ เป็นลูกตั้งเตะจากประตูของเอเวอร์ตันครับ ถือว่าเป็น2ทีมในเมืองเดียวกันนะครับ ที่ต้องบอกว่าศึกแห่งศักดิ์ศรีอย่างแท้จริงเลยนะครับ ในอดีตนี่เอเวอร์ตัน สนามยังรังเหย้าของเขานี่ยังไม่ใช่กูดิสันพาร์คครับก็คือแอนฟิลด์นะครับในอดีตนี่ ก่อนที่จะถูกย้ายมาสร้างที่กูดิสันพาร์ค ปัจจุบันนี้นะครับแล้วระยะห่างทั้งสองทีมนี้ห่างไม่ถึง1ไมล์นะครับ เพียงแค่ข้าม ผ่านทางด้านสวนสาธารณะเท่านั้นนะครับ อยู่กันไม่ห่างครับคู่นี้ เฮนเดอร์สันครับ ฟิมิโน่ ให้ไวนาดุมพลิกยิงก็ไม่ โดนไม่เต็มเท่าไหร่ครับแล้วก็เข้ามือพลิกฟอร์ด ริชาร์ดสันมงไปก็ไม่มีใครครับไปที่อาริสัน เฮนเดอร์สัน ซาร่า ย้อนมาที่อเล็กซานเดอร์อาร์โนครับเฮนเดอร์สัน อเล็กซานเดอร์อาร์โนเฮนเดอร์สัน ทะลุช่องมาที่ซาร่าไม่ล้ำนะครับซาร่าแล้วเปิดมาเปลี่ยนทางแล้วฟิมิโน่โอ้โห 1-0 เลยครับโดยโรเบโตฟิมิโน่ครับโอ้โห แต่ฟิมิโน่นี่ชอบยิงนอกบ้านจริงๆครับโอ้โหแล้ว ทำประตูได้ในศึกเมอร์ซีย์ไซด์ดาร์บี้แมตช์แล้วครับ โอ้โหเป็นโมซาร่าที่แอสซิสต์นะครับ โอ้จังหวะจ่ายทะลุช่องของเฮนเดอร์สันนะครับแล้วเปิดมาเสาแรกครับโดย ฟิมิโน่ครับโขกเข้าไปครับ ขึ้นก่อน ทางด้านเจเนมีนาครับโอ้โห โอ้กลายเป็นว่า ลิเวอร์พูลนำก่อน ขึ้นมานาทีที่ 27 นะครับ
Goal for Liverpool.
ถ้าของจริงยิงได้นี่ก็จะเป็นประตูที่ 9 ของฟิมิโน่ในพรีเมียร์ลีกในฤดูกาลนี้นะครับ
Roberto Firmino.
ส่วนที่แอนฟิลด์นี่ในลีกยังยิงไม่ได้แต่ว่า ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกยิงได้แล้วนะครับ ถ้านับทุกถ้วยทุกรายการเนี่ยฟิมิโน่ไม่ยิงในแอนฟิลด์ 11 เดือนเลยนะครับก่อนที่จะถูกทำลายลงเกมที่เจอกับแอตมาดริดนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยก็ตกรอบนะครับลิเวอร์พูล บอลกอดไหลมาก็ติดโกเมส ฟานไดครับโรเบอร์สันให้ฟิจิฟานไดฟาบินโยเล่นสั้นนะครับ โรเบอร์สัน ค่อยๆแตะต่อกันมาแล้วครับ ไวนาดุม โรเบอร์สัน ที่ว่างที่ไวนาดุมนะครับ เปิดให้ซาร่าแม่นนะครับซาร่าโดนดักโดยเลตันเบนส์ จิมทิ้งออกข้างครับเป็นลูกทุ่มของลิเวอร์พูลครับ เฮนเดอร์สัน ฟาบินโย มาที่เฮนเดอร์สันอีกครั้ง ฟาบินโย เฮนเดอร์สันเปิดมาข้ามติดซิดิเบ้ ฟอร์คอร์ด เดซัน โกเมสแล้วฟานไดไม่ลงครับเฮนเดอร์สัน ฟิมิโนให้เฮนเดอร์สันแต่ทางขวาก็ไม่ผ่านเลตันเบสแล้วครับ ลูกทุ่มของ ลิเวอร์พูลนะครับอเล็กซานเดอร์อาร์โน สับแล้วซาร่าเฮนเดอร์สันให้ไขว้นี้ก็ ไปไม่ได้แล้วบอลโดน เทรนออกข้างครับเป็นลูกทุ่มของเอเวอร์ตัน ซิกุสันทุ่มมาครับให้เดวิส เยริมินาเราซาร่าดักได้ฟิมิโน ฟาบินโยครับย้อนมาเฮนเดอร์สัน ฟิมิโนไหลต่อให้ซาร่าก็โดนดักโดยเลตันเบนส์ กลายเป็นของเอเวอร์ตันนะครับ โหเกต จ่ายเสียครับ เฮนเดอร์สันให้ฟิมิโน ฟิมิโนยิงไกลครับแต่ว่า ไม่เข้ากรอบแล้วครับ แม่พอโดนบีบนี่เอเวอร์ตันก็เสียบอลนะครับ แม่กะจะปั่น อ้อมแต่ มัน หลุดออกไปเยอะครับทางด้านฟิมิโน ต่อตรงกลางครับริชาร์ลิสัน เราได้วินให้ เลตันเบนส์ ทด 3 นาทีครับ
The referee has indicated there will be a minimum of 3 minutes
ครึ่งแรก เลวิส
of added time.
ให้มาที่ริชาร์ลิสัน โกเมส แต่ว่า สุดท้ายเป็นโกเมสโจโกเมสนะครับที่ดักได้ เฮนเดอร์สันที่ว่างซาร่าย้อนมาที่เฮนเดอร์สันไม่คิดเสียงไอต้องขออภัยด้วยนะครับ <laughs> ยังไม่ได้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 นะ อันนี้บอกทุกท่านก่อนนะครับแล้วก็จบครึ่งแรกนะครับ เป็นลิเวอร์พูลครับบุกมานำเอเวอร์ตัน1-0ครับประตูขึ้นนำจากโรเบโต ฟิมิโนครับ ในนาทีที่ 27 นะครับ ถือว่ากลุ่มความได้เปรียบไปก่อนนะครับในครึ่งแรก ในช่วงที่ไม่มีฟุตบอล ให้ได้รับชมกันก็มารับชมใน FIFA 20 กันก่อนนะครับ น่าจะพอแก้เหงา ให้กับแฟนบอลหลายๆท่านได้บ้างนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับ นี่คือประตูขึ้นนำของลิเวอร์พูลนะครับ โดยฟิมิโน่ ก็จะพยายามลงคลิปนะครับ จำลองแมตช์ในแต่ละคู่นะครับน่าจะเป็นวันเว้นวันนะครับ ขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของแอดมินนะครับแต่จะไม่ให้ทุกๆท่านที่ติดตามเหงาแน่นอนนะครับ เนาะ รอเวลาที่บอลของจริงจะกลับมานะครับ นี่คือสถิติในครึ่งแรกนะครับ ลิเวอร์พูลดีกว่าแล้วครับแล้วก็ขึ้นนำไปก่อนครับไม่ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับเราไปชมเกมในครึ่งหลังกันต่อเลยนะครับ
Substitution for Liverpool coming off the pitch, number 14, Jordan Henderson, to be replaced by number 7,
ค รอปเปลี่ยนนะครับส่งเจมส์มิลเนอร์ครับแทนจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับ
James Milner.
แล้วสถิติคู่นี้นี่ต้องบอกว่า Liverpool ข่มจริงๆนะครับ ล่าสุดที่เอเวอร์ตันชนะ Liverpool ได้ต้องย้อนไปเมื่อ 17 ตุลาคมปี 2010 เลยนะครับเกมนั้นเอเวอร์ตันชนะ Liverpool ได้ 2-0 ที่สนามแห่งนี้แหละครับกูดิสันพาร์ค หลังจากนั้นเนี่ยเอเวอร์ตันไม่สามารถชนะ Liverpool ได้อีกเลยนะครับ อลิสันวางยาวครับให้มาเน่ทางซ้าย แตะมาครับ ไวนาดุม ฟิมิโน่ ตัวนี้โกเมสเคลียร์ทิ้งเลยครับ บอลข้างครับลูกทุ่มของ Liverpool ครับอเล็กซานเดอร์อาร์โน มิลเนอร์เอาแตะตรงนี้ก็ติดคาวาเลวินนะครับเดวิสจ่ายมาริชาร์ลิสัน ทางซ้ายเดตันเบนส์ จ่ายทุบมาซิกุสันคาวาเลวินแต่ว่าสุดท้ายเป็นโทนี่อเล็กซานเดอร์อาร์โนเก็บได้แล้วเป็นฟานไดหัวทิ้งเลยครับบอลข้างลูกทุ่มของ
Substitution for Liverpool coming off the pitch, number 5,
เอเวอร์ตันนะครับแล้ว
Georginio Wijnaldum.
Liverpool ส่ง
Coming onto the pitch,
อาดามลาน่าครับลงไปแทนจินนี่ไวนาดุม
number 20, Adam Lallana.
เบนเปิดมาก็ติดโรเบอร์สัน มาเน่ ฟาบินโญครับแล้วมาที่โจโกเมส เซตกันใหม่ครับ ทางด้าน Liverpool มิลเนอร์ ฟาบินโญ เกม ทั้งสองเกมที่เจอกันในฤดูกาลนี้เนี่ย ซาร่ามาเน่ฟิมิโน่ไม่ได้ลงพร้อมกันนะครับ ในลีกที่แอนฟิลด์นี่ก็มีการ rotation นักเตะครับประตูก็ไม่ใช่อาริซอนครับเป็นอาเดรียนครับ ทั้งสองนัดเลย แล้ว3ตัวบน เกมแรกที่แอนฟิลด์นี่เป็นเชดันชาคิลี่เซโดมาเน่และดิโวโอริกี้นะครับ เอเวอร์ตันส่งฟาเบียนเดฟครับแทนทางด้านทอมเดวิส เปลี่ยนอีกคนครับเอเวอร์ตัน โรเบอร์สันทุ่มมาครับลาลาน่า โรเบอร์สัน ฟาบินโยให้มาที่ลาลาน่า ฟิมิโน่ไม่ล้ำนะครับมาเน่แล้วเปิดฉลับมา ติดโฮเกตแล้วเคลียร์ทิ้งออกมาครับเดฟคาเวเลวิน ก็ไม่ผ่านฟานได้ครับโกเมสจ่ายมาโรเบอร์สันฟาบินโยเข้าในที่ลาลาน่า เจมส์มิลเนอร์ไปมิลเนอร์ให้ที่มาเน่ หาช่องแล้วเปิดติดซีดีเบ้ครับแหมดักได้โอเคให้มา ริชาร์ลิสันแล้วเอเวอร์ตันจะได้สวนบ้านนะครับตามหลังเพียงแค่ประตูเดียวริชาร์ลิสัน โยก ตั้งจ่ายย้อนกลับมาครับที่อันเดโกเมส จ่าเดียดมาคาเรวินให้ ตรงนี้บอลคอต เอาไปไม่ได้แล้วบอลมาที่ซาร่าครับทางขวาซาร่าโยกหาพื้นที่ให้ฟิมิโน่ ไม่เร่งรอเพื่อนเติมครับฟาบินโยให้มาเน่ย้อนมาลาลาน่า มิลเนอร์ฉลับเบสนิดนึงฟิมิโน่แตะมามิลเนอร์ทางขวาให้ซาร่า ดูว่าซาร่าปั่น <laughs> ไม่ผ่านพิกฟอร์ดแล้วครับมาเลือกที่เสาแรกนะครับ
Substitution, Everton coming off the pitch, number 11,
super save ครับจอร์แดนพิกฟอร์ดครับ
Theo Walcott,
โอ้โห
to be replaced by
ถือว่ายังยืนคุมเสาแรกได้ดีนะครับ
number 20, Bernard.
โดนเปลี่ยนแล้วครับทิววอลคอต แล้วส่งทางด้านแบร์นาร์ดลงไปนะครับ แล้วก็เคลียร์ได้เลยครับแบร์นาร์ดจังหวะนี้มิลเนอร์ อาริสตาโนครับมิลเนอร์อีกครั้งสับไปแล้วไปไม่ได้ครับเอาทางเดลฟ คาร์เดวินให้มาฟาเมเดลฟ โกเมสย้อนมาที่โฮเกต อันเดโกเมส ตักมาให้ริชาริสันจ่ายย้อนมาแบร์นาร์ด คาร์เดวินไม่ผ่านโกเมสแล้วครับ แล้วเป็นบอลของทางลิเวอร์พูลครับฟิมิโน่ ฟาบินโยให้มาฟิมิโน่ ลาน่าครับให้ฟาบินโย มิลเนอร์ ข้ามทางซ้ายมาเน่เก็บได้ครับมาเน่ ไปครับมาเน่ยังไม่ให้นะครับไม่มีช่องแต่ย้อนมาโรเบอร์สันเข้าในเขตโทษแล้วปัดมาแล้ว ไม่ผ่านเจนี่มินาครับแถวสองลาน่าเก็บได้มิลเนอร์ เข้าในฟิมิโน่ แต่มาที่มิลเนอร์ติดเจนี่มินามิลเนอร์ยังได้อยู่มิลเนอร์ ทางซ้ายแล้วเปิดติดเจนี่มินาแล้วบอล
Substitution for Liverpool coming off the pitch,
น่าจะออกหลังแล้วครับแล้ว
number 9,
Liverpool ส่ง
Roberto Firmino,
ดิวโอริ กี้ครับแทน
to be replaced by
โรเบโตฟิมิโน่ครับ
number 27, Divock Origi.
ก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบยิงเอเวอร์ตันนะครับ ทางด้านดิวโอริกี้ลูกเตะมุมครับอาร์เซนอลเปิดมาแหมเบคฟอร์ดชกออกมาครับ แถว2มาที่เจมส์มิลเนอร์ ฟาบินโย มิลเนอร์ ปั่นโค้ง เข้ามือพิกฟอร์ดแล้วครับ ยัง 1-0 เท่าเดิมนะครับ เหลือไม่ถึง10นาทีครับ เป็นลิเวอร์พูลนำอยู่ 1-0 ฟานไดครับลาน่า โรเบอร์สัน ทางขวาซาร่าแตะมาก็ติดโฮเกต โกเมสเอเวอร์ตัน รูปเกมต้องบอกว่าเป็นรองจริงๆแต่ว่ายังมีโอกาสนะครับตามหลังประตูเดียวซีดีเบ้ เปิดตักมาก็โอ้สองคน <laughs> เกือบจะไม่รู้กันครับทั้งเทนอเล็กซานโนกับโจโกเมสนะครับ แหมอย่างดีที่ว่าไม่มีผู้เล่นของเอเวอร์ตันไปบีบกดดันใส่ตรงนั้นนะครับแล้ววางบอลนี้
Substitution for Everton
กลายเป็นลูกทุ่มของเอเวอร์ตันครับ
coming off the pitch. Number 3,
เลตันเบนส์ครับโดนเปลี่ยนออกแล้วส่งทาง
Leighton Baines.
ด้าน
Coming onto the pitch,
เซซุสโคแมนลงไปนะครับ
number 23, Seamus Coleman.
ช่วงท้ายเกมแล้วนะครับ แต่ว่าจะมีประตูเกิดขึ้นอีกครั้งหรือไม่มิลเนอร์ดักได้โอริกี้ ซาร่าให้โอริกี้ แล้วเปิด ลึกไปถึงพิกฟอร์ดแล้วครับ ออกบอลเร็วครับพิกฟอร์ด แบร์นาร์ด ย้อนมาที่เอเนโกเมส ทด
The fourth official has indicated there will be a minimum of 2 minutes
2 นาที เท่านั้นครับโอ้โห แล้วบอลของเอเวอร์ตันครับอเดโกเมสโคเมสเปิดที่ว่างแล้วเปลี่ยนทางแบร์นาร์ดโอ้ล้ำหน้าก่อนครับโอ้โห
of time.
นานๆมาครับเอเวอร์ตันแต่ล้ำเยอะครับแบร์นาร์ด เช็คลายเลยครับ ล้ำเยอะครับแบร์นาร์ด ของจริงนี่ลิเวอร์พูลต้องการเพียงแค่6คะแนนเท่านั้นนะครับ มาถึงตรงนี้ก็จบเกมครับเป็นว่าลิเวอร์พูลครับบุกไปชนะเอเวอร์ตันได้ครับ1-0ครับประตูชัยจาก โรเบโต ฟิมิโน่ครับในนาทีที่27นะครับ เกมคู่นี้ถูกเลื่อนออกมานะครับ ต้องดูว่า30 เมษายนนี้ จะมีการเลื่อนอีกหรือเปล่าครับแต่ที่แน่ทาง FA สหพันธ์ฟุตบอลของอังกฤษเนี่ย ยืนยันคำเดิมว่าจะไม่มีการโมฆะจะต้องแข่งต่อจนจบนะครับ อันนี้ยูฟ่าเองก็ประกาศด้วยนะครับ เพราะฉะนั้น บอกให้โมฆะหรืออะไรนี่ ไม่น่าจะเกิดขึ้นนะครับแน่นอนว่าจะต้องดำเนินการให้จบนะครับ ส่วนยูโรหรือโคปาอเมริกาเนี่ยถูกเลื่อนไปแล้วนะครับเป็นปีถัดไปนะครับ ต้องดูสถานการณ์โควิด -19 ต่อไปครับ ต้องบอกว่า สร้างความปั่นป่วน ให้กับ ชาวโลกจริงๆนะครับบ้านเรานี่ก็มีผู้ติดเชื้อหลายรายเหมือนกันนะครับ จังหวัดที่ผมอยู่นี่ก็ มีผู้ติดเชื้อเหมือนกันครับก็ต้อง คอยระวังกันนะครับทุกท่านครับก็รักษาสุขภาพกันด้วยนะครับส่วนในเรื่องของฟุตบอลนี่เราก็จะมา อัดคลิปแบบนี้นะครับ ก็ ติดตามกันนะครับก็จะดู FIFA 20 กันไปก่อนนะครับเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมี การไลฟ์สดพูดคุยกัน เพื่อไม่ให้เหงานะครับครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามนะครับลาทุกท่านไปเลยนะครับสวัสดีครับ